ครับคู่สองของการถ่ายทอดสดนั้น จะเป็นการชกกันระหว่างนักชกไทยด้วยกันเองแล้วนะครับมาถึงคู่นี้ สิงห์สายัน ซีพีเฟรชมาร์ทนะครับนี่แชมป์ ไอ บี เอฟ ออสเตรเลียรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับอุ่นเครื่องกับแสตมป์ ส.ศักดิ์นรินทร์นะครับไทยพบไทยครับคู่ที่สอง
อ่ะกำหนดไว้หกยกนะครับคู่นี้ กรรมการกิจวิพัฒน์บุญเพื่อนนะครับคุณสุทธิพงศ์ครับ
ครับก็คู่นี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังแหละครับฝ่ายแดงของเราก็คือเจ้าสิงห์สายัน ซีพีเฟชมาร์ทดีกรีนี่แชมป์สองเส้นนะครับเป็นแชมป์โลกเยาวชนในรุ่นฟลายเวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี แล้วก็ปัจจุบันครับเป็นแชมป์ของ ไอ บี เอฟ ออสตราเลียในรุ่นแบนตัมเวทก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกแหละครับที่อยู่ในแผนการสร้างของทีมงานเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกตัวอย่างนะครับก็ เรียนหนังสือก็เรียนที่โรงเรียนมัธยมวัดสะเกษครับ ภายใต้การสนับสนุนของท่านอาจารย์มยุรีเบญจพลาภรณ์นะครับและตอนนี้ครับก็สามารถก้าวเข้าไปเรียนในสถาบันที่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลยครับตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ครับ
โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องดีเลยครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับอ่ะว่ากันต่อครับทางด้านของสิงห์สายันเป็นดาวรุ่งดาวโรจน์ดวงใหม่ของทีมงานเพชรยินดีครับ
ก็เพิ่งได้แชมป์ ไอ บี เอฟ ออสเตรเลียเอเชียมาไม่นานนี้นะครับ
ว่าเป็นนักชก จากจังหวัดตรังนะครับนักชกจากภาคใต้ซึ่งรุ่นพี่ของเขาก็คือโอเล่ดง ซีพีเฟชมาร์ทนี่ถือว่าเป็นแชมเปี้ยนโลกชาวใต้คนแรกของเมืองไทยครับ
คุณสุทธิพงศ์จับตาดูให้ดีนะครับเป็นมวยซ้ายกับมวยขวาต้องระวังครับใครจะแม่นกว่ากันคู่อุ่นเครื่องนี่เป็นคู่ที่ค่อนข้างจะถูกคู่แล้วก็สนุกข้อสำคัญไม่เสียดุลการค้าด้วยครับเอาดูดูครับ ดูนะครับใครจะแม่นใครจะหนักครับรูปร่างโครงสร้างใกล้เคียงกันเลยครับ
ก็เชื่อเหลือเกินว่าแชมป์ ไอ บี เอฟ ก็จะต้อง แสดงฝีมือนะครับในขณะที่ คู่อุ่นเครื่องนั้นก็ตั้งใจเหลือเกินครับที่จะดับรัศมีแชมป์
ศึกสายเลือดแหละครับปกตินี่ไม่มีเกรงกลัวศักดิ์ศรีอยู่แล้วครับสแตมนี่ก็ถือว่าเป็นนักชกฝีมือดีเลยนะครับสแตมสอศักดิ์นรินทร์
ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งดาวโรจน์ทั้งหมดครับทั้งห้าคู่วันนี้ จัดออกมาแล้วใกล้เคียงครับดูจังหวะแล้วครับใครจะแม่นกว่ากัน สังเกตที่ขอบกางเกงครับโอ้ยนี่ครับซ้ายของสแตมไม่ธรรมดาครับดูท่าทางจะไม่ติดผิดซองใช่แล้วครับเดี๋ยวก็มาครับ
ผลงานในยกที่แล้วนะครับ แม่สแตมเราไม่ค่อยได้เห็นนะครับแต่วันนี้ หมัดเดียวครับฮือฮาเลยนะครับผู้อุ่นเครื่องของสิงห์สายัน ซีพีเฟรชมาร์ท ผู้ใหญ่หลายท่านของสหภาพแรงงานนะครับยังมานั่งเป็นกำลังใจให้กับการจัดมวยในคราวนี้ ขอบคุณคุณชัยสิทธิ์พิสารกอดสกุลนะครับ ซี อี โอ ไทยเสงยนต์กรุ๊ปผู้นำเข้ารถเกี่ยวนวดข้าวในอาเซียนโดยบริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดขอบคุณโรงแรมสยามพาราไดซ์โดยคุณชยพัฒน์มหาวรสิทธิกุลคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้า
แล้วก็ นี่แหละครับคู่เอกนะครับคู่เอกวันชนะ ซี พี Freshmart ครับมีประกาศอัดฉีดจากทาง Toyota K Motor โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับทองคำน้ำหนักรวมสิบบาทครับสำหรับวันชนะ
อ่ะ
ซี พี Freshmart
เดี๋ยวติดตามคู่นี้ก่อนครับเสือสองตัวอยู่บนเวทีเดียวกันไม่ได้ครับเสือแรกสิงห์สายันเสือที่สองเป็นสแตมครับ
ต่อย
ซ้ายกับขวาด้วย
กรรมการเตือนทางสแตมนะครับเป็นลักษณะต่อยจากต่อยท้ายทอยต่อยจากด้านหลังนะครับเมื่อสักครู่
ก็ไม่มีเจตนาครับจังหวะหลุดจังหวะหมุนครับซ้ายกับขวาอยู่ที่ใครจะแม่นกว่ากันครับ
แต่ดูแล้วน่ากลัวนะครับสแตมมาซ้าย น่ากลัวทีเดียวครับสิงห์สายัน
โอ้โหนี่แหละครับ <laughs> อย่างที่เรียนไว้ไม่มีเกรงกลัวศักดิ์ศรีซึ่งกันและกันเลยครับคู่นี้
โอ้ ไม่มีดีกรีแชมป์แล้วครับแต่ว่าต่อยต่อยเหมือนชิงแชมป์ครับ
เอาละครับคู่นี้ซ้ายเสียเนาขวาเสียตังครับอันไหนจะเจ๋งกว่ากัน ดูครับจ้วงต่อจ้วงกันนะครับ ดาวรุ่งดาวโรจน์ทั้งคู่ นี่คือค้นหาคนเก่งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ไว้เป็นตัวตายตัวแทนในทีมงานเพชรยินดีต่อไปครับ ใครเก่งใครแกร่งใครมีระเบียบวินัยก็มีโอกาสได้สร้างสรรค์กันต่อไปครับ จิ้มตัวเคาะล่าง แม่โดนตบขวาคืนเหมือนกันครับทางด้านของสิงห์สายัน
น่าจะเป็นคู่คู่ดีคู่ถูกคู่นะครับ ไทยพบไทยแลกกันแล้วครับ
วันนี้ครับสะใจบรรดาแฟนๆครับ พี พี ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ
อาจจะคุ้นเคยกับวอลเลย์บอลอาจจะคุ้นเคยกับยกน้ำหนักคุณสุทธิพงศ์แต่ว่าวันนี้
ครับ
พี เอ ออกโรงจัดมวยเลยครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับพลังเสียงเชียร์เป็นอย่างไร
อนาคตข้างหน้าอาจจะมี
อ่าอ่า
แชมป์ประดับสหภาพ
ไม่แน่ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ
อ่า
เอาครับมีโอกาสพลิกล็อกแล้วครับคู่นี้ เอาครับสามร้อยจะถูกหวยหรือเปล่าสามร้อยจะถูกหวยหรือเปล่าครับ
โอ้ สิงห์สายัน โอ้แชมป์ ไอ บี เอฟ โดนแล้วครับ อาจจะเป็น ผลงานในยกที่แล้วครับ ก็กลายเป็นงานหนักของแชมป์ ไอ บี เอฟ ออสเตรเลียเอเชียไปแล้วนะครับสำหรับ สิงห์สายัน ซีพีเฟสมาร์ทเมื่อเจอคู่อุ่นเครื่องอย่างสแตมสอศักดิ์นเรนทร์ซึ่งไม่เกรงกลัวตำแหน่งแชมเปี้ยนครับเราตามกันต่อครับ ต้องขอบคุณนะครับศาสตราจารย์ดรบุญมาอิมวิเศษประธานในกลุ่มบริษัท Starwell Business หนึ่งเก้าเก้าแปด จำกัด โซดาร็อกเมลเทนโรงแรมเดอะโซไซตี้รีสอร์ทอยุธยาโดยคุณชูชีพตรีโภคา บริษัทบุญส่งโอสถเด็กในพานทองจำกัดยาตราเก้าเหรียญน้ำมันยาตรามาวินและยาแก้ไอตราอาปาเช่
อ่าครับออกอรรถรสแล้วครับแฟนๆชาว พี เอ โยกไซบิดแล้วนะครับได้ลุ้นได้เชียร์แล้วกลายเป็นมวยถูกคู่ไปเลยคุณสุทธิพงศ์
ครับมาสังเกตดีๆนะครับสแตมนี่มวยซ้ายด้วยครับมาที่ในวงการมวยเชื่อกันว่ามวยซ้ายนี่เป็นมวยที่ต่อยยากเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับมาสิงห์สายันมาต้องแก้แก้โจทย์นิดนึงครับตอนนี้
ก็กลายเป็นว่าเสียงเชียร์นั้น
อ่า
ไปเชียร์มวยซ้ายคู่อุ่นเครื่องของแชมเปี้ยนไปแล้วนะครับ
กลายเป็นถูกคู่ทำท่าจะสนุกแล้วนะครับหลงทางเสียเวลาหลงรัชดาอาจจะติดเหม่งจ่ายได้ครับคู่นี้
โอ้โหนี่แหละครับแหมเดือดตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับคู่อุ่นเครื่องในคู่ที่สอง นี่แหละครับ
โอ้ฟอร์มฟอร์มของสแตมนี่น่ากลัวนะครับถือว่าน่ากลัวอยู่ที่ลูกอึดของสิงห์สายันแล้วนะครับ
ก็ต้องดูระยะยาวแล้วครับสิงห์สายันเองก็เดินชนแล้วนะครับยกนี้ไม่อยู่ห่างแล้ว ดูว่าจังหวะซ้ายกับขวาใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นเองคุณสุทธิพงศ์
มาถึงตรงนี้ครับโอ้โหบรรดาพี่ๆกองเชียร์ของมา พี อี เอ ครับมาเชียร์เชียร์ทั้งสองข้างเลย
ก็ ก็กลายเป็นศึกสายเลือดที่แฟนๆต้องติดตามชมแหละครับ
กลายเป็นคู่สนุกไปเลยนะครับคู่นี้เอาละครับ เดี๋ยวดูครับใครจะได้รับการชูมือตัดลำตัวครับสิงห์สายันจิ้มบน
รวมลำตัวกันแล้วครับดูลูกอึดครับลูกอึดเป็นอย่างไรครับ นี่กองเชียร์นะครับจากสหภาพ
นี่แหละครับสำหรับศึกในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณบริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับบริษัทสามารถเทเลคอมจำกัดมหาชนบริษัทคอมซิลคอร์ปอเรชั่นจำกัดบริษัท โอ จี เอ International พร้อมด้วยบริษัทขนส่งเหล็กรุ่งเรืองทรานสปอร์ตจำกัดครับ
โอ้ โดนเบิ้ลเลยครับสองหมัดขวาซ้าย โอ้เจอซ้ายอันตรายแล้วครับสิงห์สายัน
แม่จะซึมจะเศร้าไม่ได้ครับสิงห์สายันข้อสำคัญซ้ายหน้าต้องกระแทกเยอะๆนะครับซ้ายหน้าไม่ออกนี่ลำบากครับโดนซ้ายของสแตมเข้าไปหลายชุดแล้วครับซ้ายหน้านี่จะประหยัดเหมือนไฟฟ้าไม่ได้ครับต้องขยันทิ่มนะครับทางสิงห์สายัน
เอาละครับ วัดกันที่ลูกอึดลูกทนแล้วนะครับต่อไปนี้ ในยกที่แล้วนะครับก็ถือว่า เป็นคู่ที่ต่อยแล้วได้รับเสียงเชียร์จาก พี่น้องแรงงานสหภาพ แรงงานสหภาพรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ สนั่นหวั่นไหวทีเดียวครับก็กลายเป็นว่าวันนี้สิงห์สายันเหมือนมาต่อยชิงแชมป์นะครับเพราะว่าสแตมนั้นไม่ยอมแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจีเครื่องดื่มเกลือแร่โรจันดีและบริษัทขายยาเพนทักจำกัดยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
อ่ะว่ากันต่อครับบนเวทีสนุกแล้วนะครับเข้มข้นแล้วไม่มีใคร มีเกียร์ถอยหลังแล้วครับต่างคนต่างเดินซ้ายกับขวาชิงจังหวะจับกันแล้วครับ
สนุกเลยครับคู่นี้มาถือว่า คู่อุ่นเครื่องครับสแตมวันนี้โชว์ผลงานได้โอ้โหดีทีเดียวครับ
อุ่นหรือป้องกันแชมป์ครับ
<laughs> ชกกันเหมือนป้องกันแชมป์เลยครับโอ้วันนี้
ไม่ใช่อุ่นธรรมดาครับไม่ใช่อุ่นธรรมดา
ต้อง
อุ่นแบบไฟไฟเต็มเกเลยครับ
ครับต้องยอมรับเลยครับฝ่ายต่างประเทศที่หาคู่ครับวันนี้หาคู่มาแบบอือหือบอกก่อนแล้วนะครับว่าสแตมนี่เป็นมวยเวทพิกัดใหญ่กว่าเพื่อความเหมาะสมคู่ขี้มามาถึงตอนนี้เหมาะสมคู่ขี้จริงๆครับ
ก็ดูเนื้อดูตัวนะครับสแตมนั้นใหญ่กว่าหนากว่าเยอะแล้วครับ
ครับก็นี่เป็นมนต์เสน่ห์ของการประกบคู่มวยนะครับทำให้สนุกสนานตื่นเต้นในทีมงานของเพชรยินดีเสียเนาน้องโบ๊ทก็คงจะลุ้นอยู่หน้าช่องเจ็ดสีแล้วครับขณะนี้
ยืน ยืนซดกันแล้วนะครับปักหลักซดกันแล้ว แม่นานๆเจอคู่มวยแบบนี้นะครับ ไม่เสียดุลการค้าครับไม่ต้องไปเอาต่างประเทศ
โอ้เจ้าหนึ่งฉัตรชัยนะครับอยู่หลังมุมมุมแทงครับลุ้นแล้วนะครับตอนนี้อดีตแชมป์โลกเจ้าหนึ่งฉัตรชัย
ก็จะใช้ก็ปวดหัวเหมือนกันแล้วครับเจอสแตมเข้าไป
คู่หนึ่งคู่หนึ่งนะครับสาสกุลยิมรามคำแหงเจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ขอขอบคุณเลยนะครับซอใหญ่ใจดีครับคุณนิพาพรพงศถิตแห่งคลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยร้านอาหารเดอะสเตชันบรรยากาศสบายๆริมสถานีรถไฟอยุธยาครับ
ดูนะครับว่าแผนสแตมต่อยลำตัวของเออ โดนลำตัวจะเป็นอย่างไรนะครับสแตม
ก็ต้องดูระยะยาวด้วยครับเพราะว่าสิงห์สายันเองโดนก็จริงครับโดนแต่ว่าเดินเปิดเกมนะครับมีลูกอัปเปอร์คัตสั้นๆเอาละครับเริ่มเริ่มกดด้วยขวาแม่นๆเหมือนกันครับสิงห์สายัน
เริ่มเน้นนะครับ แชมป์เริ่มเน้นเลยนะครับ
ก็อย่างที่ภาษามวยบอกครับแหมประเภทน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงครับแหมน้ำเลี้ยงนี่อยู่ที่สิงห์สายัน
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โหคู่นี้ สุดๆจริงๆครับ
ดีกรีแชมป์ก็ถอยไม่เป็นนะครับถอยไม่ได้เช่นเดียวกัน
โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับ
ผลงานในยกที่แล้วนะครับช่วงปลายยกแรกกันเลยครับ ระหว่างสิงห์สายันแชมป์ ไอ บี เอฟ ออสเตรเลียเอเชียนะครับกับสแตมป์สอศักดิ์นรินทร์ซึ่งไม่มีเข็มขัดที่เอวนะครับแต่ก็ต่อยกันได้รับเสียงเชียร์แล้วในขณะนี้ ขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณพิชัยเกียรติกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชพิชิวจำกัดสมเกาหลีตังกุยจับตราแปลงสีฟันคู่และเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราสมเกาหลีตังกุยจับ
ขอบคุณทางด้านทิพย์บันทรีบรายสยามโซเซตี้นะครับกาแฟโฟกัสสจเล็กเมืองนนท์ครับคุณศรีพงศ์
ครับมาถึงตรงนี้ครับเกมยังคงเดือดเหมือนเดิมครับมาเจ้าของตำแหน่งแชมเปี้ยนวันนี้อุ่นเครื่องนะครับอุ่นเครื่องสิงห์สายันมาเปิดเกมเปิดเกมตลอดเลยทีเดียว
สุดยอดจริงๆครับคู่นี้
สแตมนี่ไม่เปิดโอกาสให้สิงห์สายันกินเปล่านะครับมีโต้ตลอดเวลา
ก็ต้องดูระยะยาวครับสิงห์สายันนั้นแข็งแรงทนทานขณะที่สแตมได้ลูกหนักแต่ว่ายืดเยื้อก็มีอาการให้เห็นเหมือนกันครับ
โอ้โห เอาแล้วครับว่าชุดนี้ชุดนี้สวยทั้งคู่
แม่นี่ถ้าฟิตไม่ถึง ยืนระยะไม่ได้นะครับฟิตไม่ถึงจะยุ่ง
นี่แหละครับทีมงานคุณภาพของเพชรยินดีครับเสียเนาน้องโบเสียตังช่วยกันนะครับทั้งมวยไทยมวยเทศ เอาครับต่างคนต่างเคาะลำตัวครับใครจะทนได้คุณยายทัศน์
ก็ น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง สุดท้ายใครยอมใครครับ
โอ้โห เรียกว่าอย่างที่เรียนไว้เลยครับศึกสายเลือดศึกสายเลือดซ้ายกับขวาครับ สนุกมากครับคู่นี้
เงินทองไม่รั่วไหลครับอย่างนี้ นี่ครับกินของไทยใช้ของไทยดูศิลปะการต่อสู้ได้รูปแบบมวยไทยครับเพชรยินดี สร้างสรรค์ครับเอาละครับ ออกมาเล่นจังหวะฝีมือครับสแตม ใช่คำตอบหรือเปล่าครับของสแตมใช่คำตอบหรือเปล่า
ล้วงลำตัวแล้วนะครับยกนี้ เห็นได้ชัดเจนว่าสแตม
โอ้โห
โดนลำตัวเยอะแล้วครับ
โอ้โหเคาะแต่ละหมัดแต่ละเม็ดเริ่มจะช้าลงครับสแตมสิงห์สายันนั้นโดนเยอะแต่ว่าทนได้ครับยังสดชื่นอยู่คุณชัยทัศน์
ลำตัว โดนเยอะครับยกนี้
โอ้โหต้องขอบคุณครับแหมช่องเจ็ดสีครับโตโยต้าโตโยต้าเคมอเตอร์เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนพร้อมด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พี อี เอ
นี่นะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนต้องช่วยกันครับ
ปลายยกแล้วนะครับปลายยกแล้ว
อ่าครับ อีกนิดเดียวครับเดินชนแล้วครับสิงห์สายันเด็กดื้อทั้งคู่เลยครับโต้มาโต้คืนครับโอ้โห
มีเสียงปรบมือให้กำลังใจนะครับ ผลงานในยกที่แล้วนะครับ สิงห์สายันอุ่นเครื่องในฐานะแชมป์ ไอ บี เอฟ ออสเตรเลียเอเชียนะครับกับสแตมสอศักดิ์นรินทร์ซึ่ง เป็นรุ่นใหญ่นะครับต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ว่าตัวใหญ่กว่า แล้วก็มีหมัดซ้ายที่ ค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวนะครับ ขึ้นยกที่หกครับยกสุดท้ายของการอุ่นเครื่องหกยก ขอบคุณโรงแรมเดอะโซไซตี้ เลียบทางด่วนรามอินทรานะครับอยู่ที่ซอยโยธินพัฒนาสาม ขอบคุณบริษัทโกมินโปรดักต์จำกัดยาดมตราโปยเซียนพิมพ์เสนน้ำตราโปยเซียนและทวินสเปเชียล
อ่ะว่ากันต่อครับยกสุดท้าย มันจนลืมยกจริงๆคุณสุทธิพงศ์ยกสุดท้ายแล้วครับสามนาทีทองใครจะได้รับการชูมือ
ก็ถือว่าต่อยกันเบียดแล้วครับลักษณะแบบนี้เบียดกันไปแล้วก็เบียดกันมา
ครับมา ต่อยแบบนี้ครับแหมสะใจครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โปรโมชั่นพิเศษนะครับรับประกันเครื่องยนต์แปดปีเต็มโตโยต้าทุกรุ่นกับโตโยต้าเคมอเตอร์ยี่สิบเอ็ดสาขาสิบเก้าศูนย์บริการอ้าวตอนนี้สิงห์สายันโอ้โหประเภทยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับมาแชมป์ของเรา
ก็ใช้หมัดเด็ดเลยครับสิงห์สายัน แต่ในขณะเดียวกันสแตมก็ไม่ยอมกินเปล่านะครับไม่ยอมโดนกินกินฟรีๆ
เป็น เป็นมวยที่สนุกนะครับสิงห์สายันเองก็เปิดเกมนะครับขณะที่สแตมนั้นได้ลูกหนักแต่ว่าช้ากว่าครับลูกขยันอยู่ที่ทางด้านสิงห์สายันนะครับ
มาต้องยอมรับเลยครับมาวันนี้มาตรฐานด้วยกันทั้งคู่โอ้โห มาเรียกว่าสะใจครับสะใจพี่ๆกองเชียร์
แม่ บรรดาพี่ๆกองเชียร์ พี เอ นี้ได้ผ่อนคลายแล้วครับวันนี้ได้ดูของจริงครับเกาะขอบสังเวียนเลยครับบางคนนี่ยืนแล้วครับคุณสุทธิพงศ์หลังผู้บรรยายนี่ไม่มีใครนั่งแล้วครับลุ้นลุ้นมีโยกด้วยครับมีโยกตามจังหวะหมัด
นี่ถือว่าเชิงสากลอาชีพมามาเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
นี่แหละครับการจะก้าวขึ้นเป็นแชมป์ครับแล้วพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนี่ต้องเจอกับคู่อุ่นเครื่องฝีมือดีแบบนี้แหละครับแล้วเวลาสอบผ่านนี่ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดี โอ้โห
แล้วเชื่อเหลือเกินว่าชื่อของสแตมก็ติดตาแล้วครับวันนี้เอาละครับครบหกยกครับ
แฟนๆปรบมือให้
มิตรภาพเกิดขึ้นสวมกอดกันแล้วครับ
พักเดียวนะครับพักเดียวครับ เชิญผู้สนับสนุนเชิญครับ นำเอาไฮไลท์ของคู่สองนะครับสิงห์สายัน ซีพีเฟรชมาร์ทอุ่นเครื่องกับแสตมป์ ส.ศักดิ์นรินทร์มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งนะครับ ก็ต้องชมนะครับ คู่ประกบคู่มวยคู่นี้ทำให้ ได้อรรถรสในการชกและในการเชียร์ สนุกสนานจริงๆนะครับ สิงห์สายันนั้นมีดีกรีเป็นแชมป์ ไอ บี เอฟ ของออสเตรเลียเอเชียนะครับในขณะที่แสตมป์นั้น ก็ถือว่าวันนี้ได้โชว์ฟอร์ม บ่งบอกถึงอนาคตเขาบนถนนสากลอาชีพจะไปได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ก็เป็นมวยหมัดซ้ายที่ต่อยได้ดีนะครับสำหรับการอุ่นเครื่องหกยกวันนี้ ขอบคุณโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับโรงแรมสยามโซไซตี้ เชิญนะครับบนเวทีนั้นพร้อมแล้วพบกับคุณสมิงขาวครับ
ขอบคุณครับคุณชัยทัศน์ครับกรรมการชูมือเลยครับ วันนี้ก็สิงห์สายันนะครับนักมวยฝ่ายแดงอ้าวรับ